มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้กำลังขยายทีมครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนมีความฝัน อยากมีรายได้ที่มั่นคง อยากจะพัฒนาตัวเองและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับหลายตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมฝ่ายขายนะครับ Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และเติบโตไปกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีม สร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน และพบกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้พบกับผมครับ เป็นต่อพามาชมรถสวยๆ อีกเช่นเคยครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวในส่วนของ HONDA Accord นะครับ ทั้งตัว Generation ที่ เจ็ด นะครับ จี เจ็ด จี แปด นะครับ ไปจนถึงตัว จี เก้า ก็มีนะนะครับ ก่อนหน้านี้เขาขายหมดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าขายดีมากสำหรับ Honda Accord นะครับ มือสองก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมไม่ได้ค่อยได้มานะฮะถ้าเทียบกับ คู่เปรียบเขานะครับ อย่าง Camry Camry จะเยอะกว่านะครับ แต่วันนี้ผมได้มาคันหนึ่งที่อยู่ด้านข้างด้านหลังของผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะครับ ก็ด้วยความหรูหรานะครับ แล้วก็เรื่องของหน้าตานะครับ รูปโฉมที่ยังร่วมสมัยอยู่ แล้วก็ปัจจุบันราคาเหลืออยู่แค่ สามแสน กว่าบาท บอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปดีกว่านะครับ ว่าราคานี้นะครับเหมาะสมกับสภาพเหมาะสมกับงบประมาณที่ท่านผู้ชมหาอยู่หรือเปล่านะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากสีก็โอเคแล้วฮะ สีพื้นฐานสีที่ต้องบอกว่าดูแลง่ายนะครับ ยอดนิยมด้วยนะครับ ที่เป็นสีบอลเงินนะฮะ บอลเงินบอลเทา หรือว่าจะเรียกว่าสีเทาตะกั่วก็แล้วแต่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสีมาตรฐานนะครับ ดูแลง่ายอย่างที่บอกไป โดยรวมนะฮะ ตัวรถของ Accord เนี่ยนะครับ กระโดดนะ ผมมองว่าเขาปรับเปลี่ยนจากตัว Generation ที่ เจ็ด นะ จี เจ็ด เนี่ย เป็นตัวประวานเนี่ยนะครับ มาอยู่เยอะพอสมควรนะครับนะฮะเขาเริ่มตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับ แปด ไปจนถึง สองพันสิบสอง นะครับ สิบสาม ก็จะเป็น จี เก้า แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียกว่าปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนี่ฮะคันนี้นะบอกกันอีกรอบเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกือบโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถ้าท่าน ที่ติดตามนะในส่วนของ Honda หรือว่า คนที่เขาเรียกว่ามองหารถในยุคนั้นนะครับหมายถึงว่าปี สองพันสิบเอ็ด นะท่านจะทราบดีว่ายุคนั้นนะครับจะมีช่วงที่ น้ำท่วมน้ำท่วมประเทศไทยนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับที่ โรจนะนิคมอุตสาหกรรมเขาผลิตรถนะครับน้ำท่วมสมัยนั้นคือรถส่งมอบน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าผลิตรถไม่ทันนะครับแล้วก็มันผลิตไม่ได้นะครับส่งออกไม่ได้ ส่งมอบไม่ได้นะครับก็ทำให้ในตลาดค่อนข้างที่จะมีน้อยท่านผู้ชมก็เลยมองเห็นในปี สองพันสิบสอง เนี่ยน้อยนะครับแต่ Honda เขาก็แก้ปัญหาโดยการที่นำรถนะครับจากญี่ปุ่นมาขายนะช่วงนั้นก็ผลิตในไทยไม่ได้ก็นำเข้ามาเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นปี สิบสอง นะจะมีตัว Japan อีกรุ่นหนึ่งที่มันจะมี ซันรูฟนะครับมีหลังคาซันรูฟมีไฟเป็นโปรเจคเตอร์ตัวนั้นก็ออกมาในปี สองพันสิบสอง ที่ออกมา support ในโฉมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็มีขายนะครับหลายท่านบอกว่าทำไมมันมีทั้งซันรูฟไม่มีซันรูฟนะครับก็หลายคนคงทราบดีว่ายุคนั้นนะครับมันส่งมอบมาเป็นในส่วนของอตัวนำเข้านะนะครับแต่ท่านี้ตัวนี้โมเดลนี้ผลิตไทยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ body อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอน ฮอนด้าเนี่ยนะครับเขาเป็นรถที่ หาอะไรง่ายอยู่แล้วนะครับหาอะไรง่ายอยู่แล้วแล้วก็ขายต่อราคาดีนะเป็นเจ้าตลาดของเรื่องรถเก๋งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยขี้โม้มาเยอะก็ดูรอบคันกันหน่อยนะครับนี่ฮะก็สีอย่างที่บอกไปสวยงามนะครับแล้วก็ในเรื่องของอ่าล้อนะครับขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเต็มซุ้มดีพอสมควรนะครับถ้าเป็น D segment เป็นรถขนาดใหญ่ ก็ผมมองว่าก็ สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับจะดูเต็มซุ้มแล้วก็ในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าการสัมผัสพื้นผิวเนี่ยนะครับมีเหลือให้มีหน้ายางไว้ให้นุ่มๆหน่อยนะครับถ้าอย่างขอบบางคนเอาไปยัด ยี่สิบ นะครับหลายคนผมเอาไปแต่งเป็น วี ไอ พี ยัด ยี่สิบ เข้าไปหรือ ยี่สิบสอง ก็แล้วแต่ก็เดี๋ยว ยี่สิบสอง ใหญ่ไป ยี่สิบ ก็แล้วแต่นะครับหน้ายางบางแล้วขับขับเมื่อยอ่ะผมว่านะครับ นะด้วยทรงของเขาเองก็จะดู เตี้ยๆหน่อยนี่นะครับออกแนวหรูหรานะครับตามแบบของ Honda นะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายที่ปรับเปลี่ยนไปจากตัวแรกๆนะก็ถือว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของท้ายที่มีตุดเป็ดนิดนึงเนี่ยผมชอบนะครับเขาไม่ได้ทำให้มันดู คือเขาทำสังเกตไหมว่าด้านข้างเขาจะดูต่ำๆแล้วก็จะมาสูงตรงนี้นะครับไม่เหมือนทั่วไปที่มันเสมอกันหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะดูไม่เข้ากับตัวบั้นท้ายของเขาตัวนี้เข้าดีดูสวยดีนะครับเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้านหลังนะครับสัญลักษณ์ iVTEC นะครับมีคำว่า Honda Accord นะสวยงามนะครับสวยงามสีนี้ผมชอบนะครับ โอเคดูรอบคันแล้วนะครับไม่มีตำหนิหรือว่ารอยจริงๆอ่ะมันมีตำหนิก็คือสียังไม่ได้ขัดนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมฟังก่อนผมเอามารีวิวก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะใครที่หาอยู่เพราะว่ามีหลายท่านที่ถามผมก่อนหน้านี้ว่ามี Accord จี แปด เข้ามาอีกไหมนะครับได้มาคันหนึ่งก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในนี่ผมชอบภายในในเรื่องของอ่าของ Accord อยู่พอสมควรจริงๆ Honda ทุกรุ่นนะครับผมว่าเขาทำเบาะนั่งได้ต่ำนะต่ำแล้วมันจะมีความสปอร์ตมันเหมือนนั่ง นั่งแบบติดพื้นเลยอะนะครับเวลาขับด้วยความเร็วสูงๆมันดูมั่นใจนะครับมันแล้วมันดูแบบว่าก็เหมือนนอนขับไปเลยอะนะครับใครที่ใช้อยู่ก็จะทราบดีของ Honda ทั้งหมดเลยนะ ภายในจะเป็นสีดำคันนี้ภายในเป็นสีดำนะครับหนังอ่าก็เนี่ยไม่มีรอยนะถือว่ายังดูสวยงามอยู่นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับใช้ได้เลย นะ ภายในสีดำนี่ก็ทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แผงประตูประตูต่างๆนี่สิ่งหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือ Honda นี่ Honda เป็นทุกคันนะครับเป็นทุกคันนะครับรอยตำหนิตรง ที่เปิดเขาเรียกว่าปุ่มไหนที่ใช้บ่อยนะครับยุคนั้นก็ มือโดนหน่อยมันก็ลอก <laughs> เป็นทุกคันส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่กดกระจกอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นอยู่ที่ cruise control เขาเรียกอะไร multifunction พวงมาลัยนะชอบลอกชอบ อมีรอย แบบนี้นะครับอืม ประมาณนี้อ่ะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยครับบอยคันนี้ ชุบนะ อันนี้รู้สึกสองแสนอ่าสองแสนสามหมื่นกิโลนะครับโดยประมาณ สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับปี สองพันสิบเอ็ด ก็ถือว่าใช้งาน ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับถือว่าใช้งานได้พอเหมาะพอดีเลยนะครับเจ้าของเดิมก็ น้องยังวัยรุ่นอยู่นะนะครับมาคุยกันวันเมื่อวันก่อนนะครับก็เออ เสียดายอยู่นะครับตัดสินใจ เอาเอาออกหน่อยมีหลายคันนะ <laughs> นะครับมี cruise control ให้มี multifunction พวงมาลัยสิ่งหนึ่งที่ยุคนั้นนะครับผมมองว่า Honda ก็ทำได้ได้อย่างดีอยู่ระดับหนึ่งก็คือในเรื่องของ อ่าตัว control เครื่องเสียงเนี่ยนะครับทั้งเครื่องเสียงเองทั้งแอร์เองหรือว่าปุ่มการใช้งานต่างๆหลากหลายนะครับทำให้ดูเหมือนมีความรู้สึกว่า เขาทำเหมือนยานอวกาศ <laughs> ผมดูดูแล้วมันอลังการนะครับถ้าเทียบในสมัยนั้นก็จะมีแค่ ตัวปรับแอร์นะถ้าเป็นออโต้ก็จะมีจอเล็กๆแล้วก็มีตัวตัวกดอะไรเล็กๆน้อยแต่ Honda ทำมา ดูแล้วดูอลังการมากแต่ก็ต้องบอกว่าข้อดีของเขาก็คือนี่แหละฮะดูหน้าตาก็ดูแบบแปลกดีแล้วก็สวยดีนะครับแต่ยุคนี้ต้องบอกว่า ถ้าจะเปลี่ยนเป็นจอ Android เนี่ยต้องมีหน้ากากมีอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นตอนตอนทุกวันนี้มีแล้วนะแต่ก็ต้องเล่าให้ฟังว่ามันจะต้องเปลี่ยนทั้งหน้ากากทั้งอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากอัปเกรดก็ ลองดูดีๆนะครับมีหลายรุ่นที่ที่เข้ากันได้สวยเลยนะครับผมเห็นแล้วนะครับถือว่าทำได้ดีอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้มีเกียร์เอาเป็นเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับ <laughs> แล้วก็มันมีคงไม่มีเกียร์ธรรมดาเนาะมีเกียร์ออโต้ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed แล้วนะครับถือว่า Honda เองก็ ออกแบบมาได้ได้ดีนะครับในเรื่องของคอนโซลกลางนะผมชอบในเรื่องของที่วางแก้วเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งโน้นให้ให้ดูนิดนึง นะ ตรงช่องต่างๆอย่างช่องอที่จุดบุหรี่อะไรต่างๆเขาซ่อนไว้หมดเลยนะครับเขาแอบซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ที่จุดบุหรี่เขาก็จะไม่เห็นแน่เขาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ช่องเก็บเหรียญนะครับผมเรียกว่าช่องเก็บเหรียญก็ได้จริงเป็นที่เคลียร์บุหรี่นะนะครับแล้วก็เนี่ยปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วนี่นะครับ เนี่ยช่องวางแก้วจะแยกเป็นสอง สอง สอง สองช่องแบบนี้นะครับแต่มีตัวคั่นกลางเล็กๆสมมุติว่าแก้วมันใหญ่นะครับแก้วมันใหญ่มันใส่ก็หรือจะเอาไปทำมันขวางไงเราก็กดลงไปเลยนะครับนี่เป็นช่องที่ใหญ่ขึ้นเราอยากใช้ก็กดขึ้นมามันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับมีช่องวางอของเยอะแยะเลยนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคันนี้นะ คุณผู้ชม book service นะครับ ยังอยู่แล้วก็ เป็นหนัง หนังแบบนี้นะครับ Honda ดูอลังการอยู่พอสมควรนะครับ ถ้า ไม่ใช่ Benz บี เอ็ม ก็จะคงจะไม่ได้หนังแบบนี้นะ แต่ Honda ให้มานะครับ ผมถือว่าดีนะครับ เนี่ยคันนี้ยังอยู่นะนะครับกุญแจสำรองครบคันนี้เพราะผมเป็นคนซื้อเขาเอง <laughs> นะครับคอนโซลคอนโซลสวยนะครับ เบาะหลังหน่อยนิดนึง นะครับ เบาะหลังก็ใช้ได้ครับ ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ช่องแอร์ด้านหลังก็สวยงามเลยนะครับอืม นี่ผมชอบที่รองแก้วแบบนี้นะครับ Honda ก็ทำได้ดีครับทำได้ดีอยู่พอสมควรเลยเรื่องของการจัดวางตำแหน่งและก็การนั่ง นั่งผู้ผู้โดยสารแถวหลังก็แน่นอนนะครับ เป็นรถผู้บริหารด้วย ก็ต้องแถวหลังนั่งสบายนะครับ แถวหน้าก็นั่งดูสปอร์ตนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ บอกไปแล้วว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ ร้อย ถ้าจำไม่ผิด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าประมาณนี้นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเพียงพอนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบในเรื่องของการขับขี่ที่พูดป้าหน่อยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะ แต่ต้องบอกว่าเป็นการใช้งานที่ ขับในเมืองเนี่ยประหยัดน้ำมัน เดินทางไกลก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ของ iVTEC Honda เขานะนะครับ อ่ะในห้องเครื่องก็ อันนี้สตาร์ทอยู่นะครับเนี่ยเพจอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับ นี่ฮะ สวยนะคันนี้ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าน้ำมันไม่เยิ้มนะครับห้องเครื่องแห้งเลยนะครับ แห้งสวยเลยนะครับ หัวน็อตนะไม่ขยับนี่ออยนี่เห็นไหมครับ หัวน็อตนะครับฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับ ถือว่า สวยงามนะครับ Honda ให้เหล็กกันโคลงมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ เหล็กกันโคลงมาจาก จากจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ แน่นอนนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็ก รอบคันเลย <laughs> สำหรับคันนี้นะครับ ถือว่า นะใครที่หารถนะครับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งในงบประมาณสัก สามแสน กว่าบาทนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ ที่หลายคนถามเข้ามานะครับ ผมจะต้องบอกว่ามีมีพี่ท่านหนึ่งแหละแอดมาหาผมแล้วแหละตั้งแต่ก่อนก่อนหน้านี้ กำลังดูเงื่อนไขอยู่กำลังดูเงื่อนไขอยู่แล้วก็ได้เข้ามาดูรถอีกทีหนึ่งแต่ขอให้น้องรีวิวให้พี่หน่อยนะครับ ก็เลยมานำเสนอให้ชมก่อนคร่าวๆเดี๋ยวก็ไปเก็บงานเพิ่มเติมให้พี่เขานะ แต่ก็ต้องบอกว่าคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะทักเข้ามาได้ ใครทักมาก่อนก็ขายก่อนนะครับ แต่ก็อยากให้รีวิวให้ดูอ่ะโอเค ก็ถือว่านำเสนอประมาณนึงแล้วนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับ หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ ทักเข้ามาได้นะ นะครับ ก็ขอให้นะท่องเที่ยวอย่างสนุกนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลโควิดกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้ผมเป็นต่อนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวพามาชมอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ